สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Adrenaline
คนติดมัน
แน่นอนนะฮะนี่เป็นถือว่าเป็นเทปแรกของเราชื่อนี้ก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่า
เทปแรก
Adrenaline นี่มันเป็นสารหลั่ง
ความฮึกเหิมสูบฉีดทำให้เราแบบมีมีอะไรมีพลังเนี่ยที่ทำอะไรบ้าๆบอ
ใช่ไหม ถูกต้องครับนึกถึงรีซอร์เนี่ยก็ต้องนึกถึงกีฬา นี่มันไม่ได้นักบอลนะ
นักบอลนักบอลแต่ชอบมีเรื่อง
นักบอล เราจะพาไปทำทุกกิจกรรมที่เกี่ยวกับกีฬาที่เกี่ยวกับ extreme ที่เกี่ยวกับ adventure
ใช่แต่ไม่ใช่กีฬาหยุมหยิมนะหยุมหยิมไปแล้วไม่เอา
ไม่มี
มันโหดสนุกใช้พละกำลัง อะไรวะ
ซึ่งเทปแรกนี่นะฮะ
เออ ครับผม
เราประเดิมกันด้วยของหนักของจริง
หนักเลยหนักมาก
หนักหนักจนไม่รู้ว่าเทปสองไหวเปล่า
เออดิเราอยู่ที่นี่ฮะค่ายบัญชาเมฆครับผม
ครับผม เอางี้ฮะเดี๋ยววันนี้ฮะมาดูฮะผมจะซัดกับรีซอร์สักหน่อยที่ค่ายบัวขาวนี่แหละช่วงทำเอาฮะ
ครับผม เขาอยู่แถวนี้
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวเรื่องราวของกีฬาที่คุณไม่เคยรู้แล้วพอรู้แล้วรู้สึกจรรโลงใจ
ครับ Adrenaline ไปเอามาได้ไงอ่ะโอ้โหสุดยอดครับผม
ถูกต้องนะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปชมของช่วงของชาเมา
เย้
ช่วง Time Out ในวันนี้ครับ หลายคนคงเคยเห็นภาพยืดอกปกตั้งของเอริกคันโตนาและนำไปทำตามกันจนกลายเป็นแฟชั่น แต่เคยสงสัยกันบ้างไหมว่าเจ้าหมอนี่ทำไปเพื่ออะไรกันแน่ เป็นแฟชั่นหรือเปล่า เป็นเพราะความอยากเท่หรือไม่ หรือว่าเป็นเพราะปิดบังรอยสักสุดเชิม อย่างที่แฟนบอลหลายคนคิดกัน แต่ความจริงแล้วก็ทำไปทั้งหมดก็เพราะความหนาว อันนี้เราไม่ได้มั่วเองครับ โดยมาจากปากของเขาเอง เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นกิมมิคมากหรอกนะ วันหนึ่งผมมาปกตั้งขึ้น เพราะอากาศมันหนาวมากๆ ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลย ไม่น่าเชื่อว่าเกมนั้นทีมเราจะชนะ หลังจากนั้นผมก็เลยเอาปกคอตั้งเสมอมา
ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วครับผม
ครับผม
ดูจากอุปกรณ์แต่งองค์ทรงเครื่องของพวกเรา
อืมอันนี้ที่ใส่เนี่ย
เพื่อเพื่อความปลอดภัย
คือเพื่อ safe เพราะว่า น่าจะหนักหนักแน่
โดนแน่
อูกับ
อย่าหยุด
พอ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 
โอ้
ชกอย่างนี้เสียชื่อมวยไทยหมดพอ
อะไรพี่ไม่ได้เลยเหรอ
พอเสียชื่อมวยไทยหมดทำงี้มาเดี๋ยวทำให้ดูมา เดี๋ยวต่อให้สองคนเลย
สองคนเลยเหรอ
สองคนเลยเดี๋ยวต่อให้สองคนเลย
โอ้โห
โอ้ยมันหนักไปเปล่าพี่สำหรับพี่จะไหวเปล่า
มันน่าเกลียดเลย
เดี๋ยวทำให้ดู
ไม่แล้วผมเข้าไปลุมอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ลุมสองหนึ่งเนี่ย
ได้เลยเข้ามาเลยเดี๋ยวต่อให้ทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
โอ้
ต่อยกันเองไม่ได้
อ่ะ
พี่บัวมาอย่างนี้ก็ผมก็ไม่ว่า
ไม่เป็นไรตัวตัวเขาไม่ฮิตแล้ว
ถูก
เขาฮิตหมาหมู่
ถูกต้อง
ลุมเฮ้ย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 
นะฮะ อ่ะซอช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ทิ้งท้ายด้วยช่วงของคุณ
ช่วงของผมครับช่วงต่อไปช่วงนี้เป็นรีซอร์สไตล์ครับผมเราจะพูดถึงเรื่องของการวิ่งว่าทำยังไงวิ่งไงให้มันเร็วขึ้นให้มันแข็งแรงครับผม
ครับ เดี๋ยวไปดูในช่วงของรีซอร์สไตล์แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะผมรีซอร์จะซัดกับพี่บัวขาว
เฮ้ยผม สวัสดีครับผมลีซอร์กิเทพวิโนไทยนะฮะ พบกันอีกครั้งครับกับรีซอร์สไตล์นะครับแต่วันนี้นะฮะมาพูดถึงเรื่องของการ sprint speed เมื่อกี้ที่เห็นกันนะฮะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไป sprint กันเนี่ยไปดูกันก่อนครับในห้องฟิตเนสว่ามัดกล้ามเนื้อส่วนไหนที่ต้องเสริมสร้างเพื่อให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นเพื่อมีความแข็งแรงทำให้การวิ่งเนี่ยเร็วขึ้นครับผม พี่ตั้มครับฟุตบอลโลกที่ผ่านมาพี่อาร์เยน ร็อบเบนที่แบบว่ามีความเร็ววิ่งวิ่งเร็วมากเงี้ยผมอยากจะให้ speed ผมผมแบบคล้ายๆเขาเลย
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
ตรงไหนบ้าง ครับผม
เดี๋ยวพี่จะฝึกให้เลย
ได้ฮะ
ได้ได้เลย
ขอบพระคุณมากครับผม
นั่งครับตะแคงด้านข้างครับ
ทางนี้ฮะ
ครับผม โอเค นอนคว่ำเลยครับรีซอร์ครับ ชันเข่าขึ้นมาครับ นี่จะเป็นอีกท่าหนึ่งอันนี้จะได้สะโพกด้านหน้าเลย ล็อกสะโพกตรงๆครับ ตามองหน้า ดึงเข่าสลับข้างซ้ายขวา ไปเลยครับ เพิ่ม speed เลย ดีครับ อีกสิบวิสิบเก้าแปด เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Yeah, I was on it from the get-go. The way you
เห็นระยงยางนี่อะไรครับ
ก็คุณอยากได้ความเร็ว
ใช่ความเร็ว
วันนี้เราก็จะจัดให้
ครับ
มีแรงต้านเนี่ยหลายทิศทางด้วยกันดึงทั้งหลังทั้งแขนด้วยนะ สิบห้าวินาทีโอเคครับไปครับตามองหน้าครับโฟกัสเข่าสูงนิดนึงดีครับ
ครับผม
ถ้ายังต้านยังไหวขยับมาข้างหน้าได้อีกครับเข่าสูงดีครับ โอเคเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เราเรียกว่าพาราชูทร่มชูชีพ
ครับ
ไว้ฝึกแรงต้านเหมือนกันแต่ว่าแรงต้านเกิดจากแรงลมแต่อันนี้มันจะดีเหมาะสำหรับดีซอนเหมาะสำหรับนักบอลเนื่องจากว่าคุณใช้
ครับผม
feel ความรู้สึกของการวิ่งที่สนามฟุตบอลจริงๆ
เอาละครับผมนี่ก็เป็นแบบฝึกเรื่องของแรงต้านในการ speed นะฮะเพื่อให้เรามีความเร็วมากขึ้นส่วนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าใคร อันนี้มันหายากหน่อยก็ ลองใช้ยางหรืออะไรก็ได้ลองวิ่งดูนะฮะหรือว่าวิ่งตัวเปล่ากับลมแรงๆก็ได้ครับผมมันสามารถช่วยให้คุณมีความเร็วที่ดีขึ้นครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ